หนุ่มลาวคนนี้ก็โดนบริษัทไล่ออกจากงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โดนปรับเงินอีก แล้วก็ส่งดำเนินคดีอีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คนลาวเขาเว้าให้ซุมเจ้าบ่ได้มีแต่ซุมเจ้าเว้าให้คนลาวได้เนาะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Paduern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่มาช่วยป้าเดือนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะคอยพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู้คนเนาะพี่น้องจ๋า อาจากที่ป้าเดือนให้ดูไปเนาะคลิปก่อนนะก่อนโน้นสักสองคลิปแล้วก็หัวข้อที่ป้าเดือนให้ดูไปนะคะ ตอนนี้เนี่ย หนุ่มลาวก็ หมดสิทธิ์ที่จะทำอะไรอีกต่อไปแล้วเนาะนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ข่าวกันมาบ้างแล้วหรือยังว่าหนุ่มลาวคนนี้น่ะเธอโดน เอ่อ เขาโดนปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลดจากการเป็นพนักงานของบริษัท Security เอ่อ Service เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยเพราะว่ามีคนหลายๆคนเขาก็ รู้ว่าเขาอะทำงานอยู่ที่ไหนเขาก็ เข้าไป บอกกับบริษัทว่า พนักงานของเธอนะกำลังเป็นข่าวที่โด่งดังเลยตอนนี้ในที่ประเทศไทยหรือว่าประเทศลาวเพราะเขาไปว่าให้สถาบันไทยเราเนาะแล้วทาง ทางบริษัทเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเขาก็จัดการเรื่องนี้เนาะเขาก็ตรวจสอบดูว่าพนักงานของเขา คนไหนที่มาทำเรื่องแบบนี้เนาะทีนี้เขาก็ไปเจอว่าเป็นผู้ชายคนนี้เลยที่ออกมาอัดคลิปว่าให้ประเทศไทย แบบเสียเสียให้หายอะไรอย่างนี้เนาะทางบริษัทเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเขาก็ ออกมาว่า เขาจะจัดการเรื่องนี้นะคะแต่เขาก็ขอบอกว่า เขา อย่าเหมารวมว่าเป็นคนลาวทั้งหมดนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้เหมารวมเนาะเราก็คิดว่าถ้าใครทำผิดเราก็พูดถึงคนนั้นว่าเขาทำผิดจริงเนาะนะคะแล้วเนี่ยหนุ่มลาวคนนี้เนี่ยจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยนะคะเมื่อเราพูดออกไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้เห็นไหมถึงว่าจะมาขอโทษแล้วก็จริงอยู่คำขอโทษเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะถ้าเราทำผิดใหญ่หลวงขนาดนี้เนี่ย แล้วทีนี้ จะไปหางานที่ไหนทำล่ะที่ลาวก็ไม่ได้มีบริษัทมากมายอะไรที่จะต้องได้หางานง่ายๆแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเสียประวัติแล้วนะคะเป็นคนที่เสียประวัติเลยถ้าไปสมัครงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องถามแล้วอะว่าเคยทำงานมาที่ไหนมาก่อนไหมเป็นอะไรชื่อเสียงอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นหลาอยู่หน้าคอมแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่าโลกสมัยนี้มันเป็นโลกโซเชียลเป็นโลกยุคอินเทอร์เน็ตเป็นโลก เป็นโลกที่ว่า ไม่ได้อยู่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ โลกโซเชียลเนี่ยเรามีกันแทบทุกคนในสมัยนี้แล้วถ้าเราใช้ดีมันก็ดีนะคะแต่ถ้ามันใช้ไม่ดีก็คือนี่เลยเป็นตัวอย่างที่ให้เห็นอยู่นี่เลยว่า อย่าได้ลิทำนะคะว่าอย่าได้ลิทำเพราะว่าเราพูดออกไปเนี่ยเพื่อความสาแก่ใจเพราะว่าเราโดนกดขี่ข่มเหงมาหรือว่าเราโดนกระทำมาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะเขาไม่ได้ออกสื่อนี่คนไม่ได้รู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามาออกสื่อให้คนรู้ทั้งประเทศหรือว่าเอ่อรู้ไปทั่วโลกเนี่ยนั่นคือ ไปไม่รอดแน่นะคะนั่นคือคุณทำผิดถนัดเลยเนาะโลกโซเชียลเนี่ยมันเป็นคุณกับเราถ้าเราใช้ในทางที่ดีแต่มันก็เป็นโทษกับเรานะคะถ้าเราใช้ในทางที่ผิดเนาะอย่างที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะว่าเขาเป็นอย่างนี้เนาะนะคะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย เออเขาจะไปหางานทำที่ไหนล่ะ มาไทยเหรอพี่ไทยก็คอยต้อนรับแล้วล่ะถ้าเกิดมาไทยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้กลับบ้านก็เป็นได้ด้วยนะคะอาจจะได้อยู่ไทยนานไปเลยเนาะนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่ออย่าคิดว่า เราทำผิดแล้วเนี่ยลอยนวลได้นะคะมันเป็นไปไม่ได้หรอกยิ่งเราเป็นพนักงานของบริษัทบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยแล้วแต่งชุดบริษัทออกมาอัดคลิปว่าคนอื่นเขาเนี่ยนั่นยิ่งหาตัวง่ายที่สุดเลยเนาะนะคะอันนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ้ฉันพูดไปแล้วนะไม่มีใครรู้เรื่องหรอกไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนเขาเองก็เคยพูดในคลิปว่ากูไม่กลัวพวกมึงหรอกกูอยู่เมืองบ้านเมืองกูแล้วเป็นยังไงล่ะ อยู่บ้านเมืองตัวเองอ่ะคนในในบ้านเมืองตัวเองเขาก็ทำโทษได้เพราะว่าการที่หนุ่มลาวคนนี้ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเสียชื่อเสียงให้กับประเทศเป็นอย่างหนักเลยแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวลาวทั้งหลายที่เขามาใช้แรงงานอยู่ที่ประเทศต่างๆนะคะต่างประเทศหรือว่าที่ไหนเนี่ยทำให้เขาได้รับความจงเกลียดจงชังกับคน แถวนั้นหรือว่าไม่มีใครต้อนรับเขาเพราะคนคนเดียวออกมาพูดแต่ทำให้เสียไปทั้งประเทศเนี่ยนะคะอย่างที่ป้าเดือนพูดไปแล้วเนาะว่าประเทศเราเนี่ยกว่าจะสร้างขึ้นมาได้มีหน้ามีตาขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาแค่วันสองวันเนาะมันใช้เวลานานมากๆเลยกว่าจะได้วันนี้แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาจ้องทำลายมันเสียหายไปในพริบตาเลยนะกับการเวลาที่เราสร้างมาเนาะนะคะแล้วเขาก็เอ่อเห็นผลตามนั้นเลยขอบคุณนะคะขอบคุณกับบริษัทที่หนุ่มลาวคนนี้ทำงานอยู่เนาะที่เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแล้วเขาก็จัดการให้กับ ให้เห็น อย่างทันตาเห็นเลยเนาะนะคะแล้วเขาก็ มีหนังสือออกมาด้วยนะคะแต่ป้าเดือนก็รู้คร่าวๆว่าจะอ่านให้ดูว่าเขาโดนอะไรไปบ้างเนาะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าบริษัทรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครแล้วก็ เรียกนายคนนี้เนี่ยเอามาอบรมสั่งสอนนะคะข้อที่หนึ่งก็คือว่าเรียกตัวมาอบรมสั่งสอนแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าการที่เขากระทำแล้วใส่ชุดของบริษัทไปอัดคลิปว่าให้เขาเนี่ยทำการให้เสียชื่อเสียงกับบริษัทเป็นอย่างมากเลยเนาะนะคะนี่บริษัทเขาก็ข้อที่หนึ่งก็คือเรียกมาอบรมนะคะเพราะว่าถ้าเราเป็นยามเนี่ยให้ความปลอดภัยกับคนอื่นเนี่ยแล้วเรามาทำซะเองเนี่ย ตัวเราเองก็ไม่ปลอดภัยนะคะเห็นไหมล่ะคะเรามาทำเองเนี่ยตัวเราเองก็ไม่ปลอดภัยเนาะนะคะ ข้อที่สองนะคะสองก็คือว่าปลดออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเพราะว่า สร้างความเสียหายให้กับบริษัทอย่างแรงเลยแล้วทำไมเขาจะเอาไว้ล่ะเนาะเขาก็ไม่เอาไว้แล้วสิเพราะว่า พนักงานไม่ได้มีคนเดียวมีอีกหลายคนพร้อมที่จะเข้าทำงานกับบริษัทนี้อยู่แต่ถ้าหนุ่มลาวคนนี้มาทำอย่างนี้เขาก็พร้อมที่จะสละพนักงานของเขาคนนี้ทันทีเพื่อ หน้าตาของบริษัทเขาและเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวเราเนาะแล้วก็เพื่อคนลาวหลายๆคนด้วยเนาะบริษัทเขาก็ทำถูกนะคะ สามนะคะ โดนปรับในฐานะทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงโอ้โหไปหลายล้านกีบเลยอะนะคะอันเนี้ย แล้วก็เสียเงินให้กับบริษัทไปอีกก็เยอะเลยแล้วเป็นไงล่ะคุ้มกันไหมอะคุ้มไหมกับที่เราทำเสียไปอะนะคะไม่คุ้มเลยแล้วก็สี่ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายไปแล้วนะคะปฏินะคะเพราะว่าทำไปแล้วมันไม่ได้ผลอะไรเกิดขึ้นมามันมันมันเสียหายไปเป็นวงกว้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเลือก เรียกตัวมาสอบสวนอบรมสั่งสอนนะคะที่ทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงนะคะข้อที่สองก็คือปลดให้ออกจากการเป็นพนักงานของบริษัท ความปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาเป็นรปภเนาะข้อที่สามก็คือโดนปรับในฐานะทำให้บริษัทเสียหายเป็นเงินหลายล้านกีบนะคะแล้วข้อที่สี่ส่งให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติตามกฎหมายไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะแล้วเราก็อย่าได้ทำอีกดีนะคะที่เขาทำให้เห็นตอนนี้เนาะหลายๆคนก็คงจะได้รู้กันแล้วว่าใครหลายคนที่จ้องที่จะว่าให้ไทยอยู่หรือหรือว่าจ้องที่จะทำร้ายทำลายอยู่เนี่ยอย่านะคะอย่าทำอีกเนาะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณกับทางบริษัทที่ รักษาความปลอดภัยของเราเนาะที่เขาจัดการให้กันอย่างแบบว่าไม่ได้ เลือกที่รักมักที่ชังแล้วก็ทำให้เห็นว่าคนไทย ก็ยังเป็นบ้านใกล้ชิดติดกันอยู่นะคะคลิปนี้เนี่ยป้าเดือนก็แค่อยากจะมาบอกว่าอย่าทำอะไรเกินเลยไปกว่าที่เราจะทำได้นะคะแล้วเราควรจะอยู่อย่างสงบดีกว่าเพราะว่าเราไปที่ไหนก็มีคนรักคนชอบแต่ถ้ามาทำอย่างนี้เนี่ย ไม่มีใครรักเราเลยนะคะไม่มีใครรักเราเลยและสิ่งตอบแทนกลับมามันเสียหายย้อนกลับไปถึงพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยไม่ใช่เฉพาะตัวเราคนเดียวนะคะลาไปแล้วนะคะคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ